สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสองสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำในส่วนของแอปเคมนะครับ มีชื่อว่า Bfast Bfree นะครับ ตัวนี้เป็น แอปเคมนะครับ อ่ะ มันก็จะดูวิดีโอนะครับสำหรับตัวนี้สมัครนะครับจะจะ สมัครได้ทั้ง Facebook แล้วก็ Gmail นะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็น Gmail ที่ มันตรงกับ Coinbase นะครับ ตัวนี้มันจะถอนเข้า Coinbase นะ อ่ะดูในสามขีดนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะตัวนี้มันก็จะเป็นเมลที่จะถอนนะครับ นี่ผมสมัครด้วยเมล Gmail นะครับ อันนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่สองเอ้ยหกพันห้า อ่ะหกพันห้าร้อยนะครับ เนี่ย คะแนนผมยังไม่ถึงนะ เพิ่งสามพันเจ็ดเอ้ยหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ตัวนี้เคลมไม่จำกัดนะ แต่ว่ามันอ่าเน้นให้ดูโฆษณานะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวกดกลับก่อน อ่าตัวนี้เชิญเพื่อนได้นะครับ เราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนที่เคลมนะ อ่ะมันจะมีให้ใส่ตรงนี้นะครับ อ่ะก็ฝากโค้ดไว้ด้วยนะครับ D D K W R W A C C สี่ นะครับ อ่ะโอเค โฆษณาขึ้นค่อนข้าง เยอะนะหลักๆมันก็ให้เราดูโฆษณานั่นแหละนะครับ อ่ะแล้วก็วิธีการเล่นก็กด go นะครับ มันจะดูโฆษณานะ มันจะสุ่มในตัวนี้นะครับ ก็คือมีทั้งหมด ยี่สิบ แถวนะครับ อ่ะมันจะสุ่มได้ตัวหนึ่งแล้วก็ดูโฆษณานะ อ่าตัวเยอะสุด สองร้อย นะครับ อันนี้ได้ ห้า ก็แล้วแต่รอบนะ บางรอบมันก็ดูโฆษณา ห้า นาที บางรอบก็ อ่า สามสิบ นาทีนะครับ อ่าสำหรับแอปที่โฆษณาตอนนี้มันก็จ่ายอยู่นะ แต่ว่าเกมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่ามีชื่อว่า Cassie นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น อ่าเคมเหรียญคริปโตนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญบิตคอยน์นะ อ่า หกพันห้าร้อย เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกี่ซาโตชินะครับ ที่จะเข้าในส่วนของ Coinbase เดี๋ยวถ้าถอนได้เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีนึงนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นเนี่ยมันก็จะเพิ่ม จาก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อ่ะของผมร้อยมาถึง อ่า หกพันห้าร้อย ผมก็จะถอนนะครับ อ่ะได้ สองร้อย รอบนี้ <coughs> ก็ได้เรื่อยอ่ะตัวนี้ สามารถกดกากบาทได้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็ค่อนข้างง่ายนะ <coughs> สำหรับใครที่ <coughs> สายเคมนะครับ มันจะเคมได้เรื่อยนะแต่ว่าดูโฆษณานะ อ่ะรู้สึกว่าจะค้างละ อ่ะเมื่อกี้มันไม่ได้ล่ะ อ่ะกดใหม่ อ่ะได้ยี่สิบสองนะครับ อันนี้ห้าวินะ ค่อนข้างเร็วนะครับ อ่ะกดไป อย่าบอกว่าค้างอีกนะ ได้เท่าไหร่ได้แปด ช่วงนี้ก็น่าจะหลายคนที่หันมาสายคริปโตค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เพราะว่า PayPal ก็เหลือเวลาแค่อีกสามเดือนนะ เราก็ได้เจอปัญหากันหมดนะครับ อีกอันนึงมันมีเคมที่เป็นเหรียญทุกชั่วโมงนะครับ อันนั้นผมก็ทำอยู่ แต่ว่ามันเป็นคลิป คลิปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ทำอยู่ ช่วงนี้ผมก็ต้องหาเหรียญสายคริปโตเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนของแอปเคมนะครับ ผมก็จะทยอยหาเหรียญคริปโตมาเรื่อยนะครับ แล้วก็พวกแอปที่ถอนเข้า wallet นะ โอเคครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ